ปัจจุบันปัญหาของวัยรุ่นในสังคมไทยมีหลากหลาย ซึ่งมีอิทธิพลมาจากการเปลี่ยนแปลงของสังคม อีกทั้งเป็นช่วงของการเจริญเติบโตที่มีการเปลี่ยนแปลงด้านร่างกาย จิตใจ และอารมณ์ แต่มีสิ่งหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้ว่ากำลังเป็นปัญหาอย่างยิ่งคือ ยาเสพติดและสิ่งมึนเมา จุดเริ่มต้นของการใช้ยาเสพติดของวัยรุ่น มักมาจากความอยากรู้อยากลอง และตามเพื่อน สิ่งมึนเมาในปัจจุบันมีการพัฒนาหลากหลายรูปแบบ และเครื่องดื่มที่วัยรุ่นนิยมกันในปัจจุบัน มีชื่อเรียกว่า กินโปร
ไม่รู้จักค่ะ
เคยได้ยินแต่ไม่รู้ว่ามันคืออะไรครับ
เคยได้ยินครับ มันกินกับเปล่าครับไม่แน่ใจ
เคยได้ยินผ่านหูมาบ้างนะครับ แต่ก็ไม่ค่อยได้ไปสนใจอะไรตรงนั้นเท่าไหร่
รู้จักครับ
อ๋อรู้จักครับ
รู้จักครับ รู้จักจากเพื่อนอีกทีครับผม
เนี่ยมันสอนกลุ่มเพื่อนนะกลุ่มเพื่อนนะ
ก็เพื่อนกินบ้างอะไรเงี้ยครับวัยผมก็ประมาณวัยรุ่น8 ถึง 25อะไรเงี้ยเด็กก็กินนะครับ ก็มันกินไปมันก็นั่งซึมๆแบบง่วงๆอะไรเงี้ยครับ
การกินโปร เครื่องดื่มมึนเมาชนิดใหม่ เป็นการผสมระหว่างน้ำอัดลมกับยาแก้ไอ ไม่ใช่ยาเสพติด ไม่ผิดกฎหมาย ทำให้การกินโปรแพร่หลายในกลุ่มวัยรุ่นได้อย่างง่ายดาย
การกินโปรเหรอ ก็คือการเอาน้ำอัดลมมาผสมกับตัวยาชนิดหนึ่งที่เขาเรียกว่าโป แล้วก็เอาแคปเขียวเหลืองมาผสม
แต่เราไม่ได้เอาเม็ดลงไปนะ เราแกะแคปซูลออกมา มันจะมีผงขาวๆอยู่ข้างใน เราเอาไปผสมกับโปรในขวด บางคนก็จะใส่แค่10 เม็ด บางคนก็ใส่20 เม็ด แต่อย่างผมมาใส่20 เม็ด
มันจะมีแคปซูลครับ สีเขียวเหลืองเราก็ใส่ลงไปในขวดยาประมาณ 20 เม็ดฮะ แล้วเราก็นำยาที่ผสมเสร็จแล้วเนี่ยไปกินกับน้ำอัดลมครับผม
มันกินได้หลายอย่างอ่ะ มันกินทั้งน้ำอัดลมบ้าง น้ำชาชงบ้าง แล้วแต่คนที่เขาจะผสมกันว่ากินกับอะไรบ้าง
เวลากินโปรอย่างเงี้ยมันผ่อนคลายด้วยมั้ง มันผ่อนคลาย มันไม่หนักหัวเกินไป มันไม่เหมือนแบบกินเหล้า มันปวดหัว มันอะไรอย่างเงี้ย
คืออยากได้อาการนะคะ อาการมันอื้อ มันมึนแบบว่า มันโอเคกว่าแล้วอีกอย่างฤทธิ์ยามันก็หมดนานกว่าเหล้ากว่าเบียร์กว่าอะไรอย่างเงี้ย
มันดีดอะครับ นอนไม่ค่อยหลับ แต่ถ้าไม่ได้นอนอย่างเงี้ยครับ แล้วมันพอข้ามวันปั๊บมันน็อกเลยครับ แบบเราจะหลับข้ามวันไปได้เลย
แล้วแต่ตามที่เราชงอ่ะ ถ้าเราชงหนักมันก็เบิร์นอ่ะ แบบว่าตามันจะเปอๆแบบอื้อๆ ไม่ค่อยรับรู้อะไรมากมาย แบบจะง่วงซึมตลอดเวลาเลย
ปัจจัยด้านราคา ก็เป็นอีกปัจจัยที่ทำให้การกินโปรได้รับความนิยมมากขึ้น เมื่อเปรียบเทียบจำนวนเงินในการซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์กับการกินโปรนั้นก็แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง
ชุดหนึ่งนี่มันก็จะประกอบไปด้วยยา1ขวดฮะ ยา1ขวดนี่จะราคาประมาณ150 บาท แล้วเราก็จะซื้อแคปซูล แคปซูลนี่แผงละ10 เม็ด ซื้อประมาณ2แผง แผงละ30 บาทครับ เป็น20 เม็ด
คือว่าถ้าเราจะกินเหล้ากินเบียร์อะไรอย่างเงี้ย คือมันจะแพงกว่าไง เราก็เลยเลือกที่จะกินโปรดีกว่า มันถูกกว่าด้วยแหละ
ระหว่างโปรกับเหล้าหลักๆเลยมันเป็นเรื่องของราคามันถูกกว่ามากอ่ะมันถูกกว่ามากมันอยู่ในกำลังทรัพย์ที่วัยรุ่นอย่างเราแบบหาได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็หาซื้อได้ไม่ยากจนเกินไป
หาซื้อได้ตามร้านขายยาค่ะเขาก็จะขายแต่ว่าบางร้านเขาก็จะขายสำหรับคนที่อยากไปซื้อประจำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่บางร้านก็ไม่มีหรอกครับ
ต้องเป็นแหล่งที่แบบว่าเรารู้จริงๆเราก็ต้องถามไปเรื่อยแหละว่าร้านไหนขาย
การรวมกลุ่มจัดปาร์ตี้ต่างๆ ที่มีการนำของมึนเมาเพื่อให้เกิดความสนุกสนาน หรือให้ความรู้สึกสบาย โดยจุดเริ่มของการใช้ยาเสพติดของวัยรุ่น อาจจะมาจากความอยากลอง หรือตามเพื่อน จนทำให้ก้าวพลั้งพลาดตกเป็นทาสโดยไม่รู้ตัว จากการให้สัมภาษณ์ส่วนใหญ่พบว่า จุดเริ่มต้นของการกินโปร มักมาจากการชักจูงของเพื่อนหรือคนสนิท และมีการรู้ถึงผลกระทบต่อการกินโปรเป็นอย่างดี สำหรับการใช้ยาทางการแพทย์ในทางที่ผิดนั้น อาจทำให้เกิดผลข้างเคียงต่างๆตามมาได้ ทั้งการชักและอาจถึงขั้นเสียชีวิต
ผมเคยชักครับ กินไปหลายชุดอยู่ฮะ2-3ชุดได้ ตอนชักนี่ เหมือนคนตายแล้วเกิดใหม่อ่ะพูดตรงๆแบบว่าเราจะไม่รู้ตัวเลยว่าเราเป็นอะไร เราจะไม่รู้ตัวเลยว่าตัวเราจะเกร็งเหมือนแบบว่าคนตายแล้วเกิดใหม่จริงๆใจนี่เต้นเต้นเร็วมากเหงื่อแตกเต็มตัวอะไรอย่างเงี้ยกล้ามเนื้อไม่มีแรง เพราะว่าเกิดจากการเกร็งไงฮะแต่ว่าพอเราชักปุ๊บเราหมดสติ เรารู้ตัวอีกทีเราอยู่โรงพยาบาลละ มีคนแบบว่ายืนล้อมหน้าล้อมหลังเราเต็มเตียงไปหมด
จากการสัมภาษณ์เจ้าหน้าที่องค์การอาหารและยาพบว่า ตัวยาที่ใช้ผสมจัดเป็นยาประเภทอันตรายทางกฎหมาย ขายได้ในเฉพาะร้านขายยาแผนปัจจุบัน ต้องจ่ายโดยเภสัชกรเท่านั้น และห้ามจำหน่ายให้กับเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 17 ปี จำหน่ายได้ไม่เกินครั้งละ 20 เม็ดต่อคน
ทางกฎหมายเนี่ยให้จำหน่ายได้เฉพาะในร้านยา แผนปัจจุบันและต้องจ่ายโดยเภสัชกรเท่านั้นสำคัญก็คือต้องจ่ายให้กับคนที่มีข้อบ่งใช้ทางการแพทย์เท่านั้น ไม่ใช่ว่าใครเดินมาไม่มีอาการปวดอะไรก็จะขายให้ได้ไม่ได้นะครับ อันนี้ผิดนะครับต้องขอเตือนน้องๆเยาวชนนะ ว่าการใช้ยาในทางที่ไม่เหมาะสมพวกนี้จะเกิดผลเสียต่อร่างกายของน้องๆเองนะครับ และที่สำคัญคือ ผลเสียต่อการเรียนต่ออนาคตนะครับ รวมทั้งต่อสังคมโดยภาพรวมด้วยนะครับ น้องๆที่ ถลำตัวเข้าไปแล้วเนี่ยมันไม่มีการติดทางร่างกายนะครับ เป็นเรื่องของการติดทางจิตใจมากกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ย สามารถเลิกได้ทันที เลิกได้ไม่ต้องกังวลว่าเลิกแล้วจะต้องลงแดงหรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเลิกได้เลย ตระหนักถึงปัญหาเข้าใจถึงผลเสียมาแล้วก็เลิกได้เลยนะครับ
ปัจจุบันปัญหาของวัยรุ่นในสังคมไทยมีหลากหลายและซับซ้อนมากขึ้น เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงของสังคม เศรษฐกิจ การเปิดรับวัฒนธรรมต่างชาติ การเสพสื่อแบบไม่รู้เท่าทัน อีกทั้งเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของการเจริญเติบโต มีความเปลี่ยนแปลงด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ และต้องการการยอมรับจากสังคม กลุ่มเพื่อน และเพศตรงข้าม ทำให้วัยรุ่นเป็นวัยที่มีพฤติกรรมการแสดงออกที่หลากหลายรูปแบบ ปัญหาการใช้ยาในทางที่ผิดก็ยังคงมีให้เห็นกันอยู่ทั่วไป ถึงแม้จะเป็นไปได้ยากในการที่จะควบคุม แต่ถ้าหากผู้ใช้รู้สรรพคุณของยาและใช้ยาอย่างถูกวิธี ก็จะทำให้เราได้รับประโยชน์แทนที่จะได้รับโทษจากการใช้ยา หากรู้อย่างนี้แล้ว ยังอยากใช้ยาในทางที่ผิดอยู่หรือไม่